เราไปดูบรรยากาศการเล่นสงกรานต์ที่หาดใหญ่สงขลากันบ้างนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าจบไปแล้วนะครับสำหรับสงกรานต์มิดไนท์สงขลาหาดใหญ่นะครับ ก็ สิ้นสุดลงไปนะครับ มีบรรยากาศนักท่องเที่ยวเนี่ยไปเที่ยวกันเยอะแยะมากมายแล้วเขาบอกว่าคึกคักมากกว่าทุกปีด้วยซ้ำไปนะครับยอดจองโรงแรมเนี่ยเต็มเกือบจะหมดเลยนะครับ เพราะว่ามีนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซีย เขาเป็นช่วงหยุดยาวเทศกาลฮารีรายอเดินทางมาเที่ยวที่หาดใหญ่ด้วย เดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศล่าสุดกับคุณพัสราจิกคำนะครับ รายงานสดมาจากอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับ คุณพัสราเชิญครับ
ค่ะนอกจากการเล่นสาดน้ำไปแล้วนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆค่ะ วันนี้ก็ได้รับความนิยมเช่นเดียวกัน อย่างเช่นการไหว้พระทำบุญค่ะทำให้สงกรานต์ปีนี้นั้นมีเงินสะพัดไม่น้อยทีเดียวค่ะ ส่วนการเล่นน้ำอย่างเที่ยงวันยันเที่ยงคืนที่จบไปแล้วนะคะ ก็ต้องบอกค่ะว่าหาดใหญ่แทบแตกทีเดียวค่ะ อยากจะชวนคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศกันค่ะ พาคุณผู้ชมไปดูความสนุกสนานของกิจกรรมหาดใหญ่มิดไนท์สงกรานต์ที่จบลงเมื่อคืนนี้ค่ะ ที่ถนนเสน่หานุสรณ์ใจกลางเมืองหาดใหญ่ค่ะ มีการปิดถนนสำหรับเล่นน้ำแล้วก็ปาร์ตี้โฟมแบบเที่ยงวันยันเที่ยงคืน ตั้งแต่วันที่ สิบสองถึงสิบสาม เมษายนที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าคึกคักตลอดทั้งวันก็ว่าได้ค่ะ โดยเฉพาะช่วงเย็นถึงค่ำค่ะ ส่วนรอบนอกค่ะ ถนนสายต่างๆก็ไม่แพ้กันค่ะ มีชาวบ้านออกมาเล่นสาดน้ำหน้าบ้าน บางส่วนเหมารถกระบะบรรทุกน้ำตระเวนไปสาดน้ำรอบเมืองหาดใหญ่ค่ะ นักท่องเที่ยวบางกลุ่มก็อาศัยเช่ารถตุ๊กๆให้ขับวนรอบเมืองสร้างบรรยากาศเล่นน้ำสงกรานต์ไปอีกแบบค่ะ ด้านประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดสงขลาก็บอกค่ะว่าเทศกาลสงกรานต์ปีนี้คึกคัก กระจายรายได้ในพื้นที่ได้มากเป็นพิเศษ เพราะปีนี้ตรงกับช่วงวันฮารีรายอทำให้ชาวมาเลเซียเข้าประเทศและอยู่ยาวขึ้น ยอดจองห้องพักที่มีในจังหวัดสงขลาเกือบ สามหมื่น ห้องก็เต็มเกือบทั้งหมดค่ะ
ในช่วง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เนี่ยเฉลี่ยแล้วก็คงจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาวันละประมาณ หมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น คนนะครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายเฉลี่ยของนักท่องเที่ยวต่อหนึ่งท่านเนี่ยอยู่ประมาณ สี่ถึงห้าพัน บาทนะครับต่อคนต่อวันนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็คิดว่ามีเงินจำนวน หนึ่งที่จะสะพัดในพื้นที่จังหวัดสงขลาครับผม
บางส่วนมองว่าอาจจะเป็นการรายได้ที่มันกระจุกอยู่ในเฉพาะพื้นที่จัดกิจกรรมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ่อเราคิดว่าหลังจากที่เขาเล่นน้ำกันเสร็จแล้วเนี่ยก็คงจะเดินทางไปเที่ยวพื้นที่รอบๆของจังหวัดสงขลาด้วยเช่นกันครับผม
ค่ะและนอกจากกิจกรรมสาดน้ำตั้งแต่เที่ยงวันยันเที่ยงคืนที่จบลงไปแล้วตอนนี้นักท่องเที่ยวเริ่มทยอยเดินทางกลับค่ะแต่ยังคงมีหลายกลุ่มเดินทางไปตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆในพื้นที่รวมทั้งที่วัดมหันตมังคารารามอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะซึ่งก็กลายเป็นจุดเช็คอินของชาวพุทธทั้งคนไทยแล้วก็ชาวมาเลเซีย รวมทั้งเหล่าสายมูด้วยที่จะเดินทางมาที่นี่ค่ะในช่วงสงกรานต์เพราะว่าวัดจะเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาชมและร่วมกันปิดทองบริเวณหัวใจพระนอนเพื่อความสิริมงคลค่ะโดยที่นี่จะเปิดเฉพาะช่วงสงกรานต์ตั้งแต่วันที่ สิบสามถึงสิบห้า นี้ค่ะทำให้บรรยากาศที่วัดก็เป็นไปอย่างคึกคักทีเดียวค่ะ มีการร่วมกันเขียนชื่อทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนบนผ้าสำหรับห่มพระนอนก่อนจะนำผ้าชิ้นนี้ขึ้นห่มพระนอนในช่วงเย็นค่ะซึ่งพิธีกรรมแบบนี้เรียกว่าการทำบุญเดือนห้าซึ่งเป็นอัตลักษณ์ของชาวใต้ที่บอกว่าบุญเดือนสิบต้องเห็นหน้าบุญเดือนห้าต้องเห็นตัวค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นบรรยากาศสดที่บริเวณวัดหาดใหญ่ในค่ะซึ่งถือเป็นอีกจุดเช็คอินหนึ่งของคนหาดใหญ่แล้วก็ชาวพุทธที่หลั่งไหลกันเข้ามาที่นี่ค่ะแล้วก็มีกิจกรรมส่งน้ำพระแล้วก็ให้มีการสักการะพระนอนด้านในด้วยค่ะ
อีมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ใครนั่งไม่ระวังฉันจะตี
ครับขอบคุณคุณพัสรานะครับที่หาดใหญ่สงขลาคึกคักที่เชียงใหม่ก็คึกคักแล้วก็เชื่อว่าอีกหลายๆจังหวัดหลายๆภาคจังหวัดใหญ่ๆก็น่าจะคึกคักด้วยเพราะว่าเป็นช่วงวันหยุดยาวนะ